บทสาธยายเรื่อง จักขุสูตร ธรรมเทศนาโดยย่อแด่ราหุล การผ่าตัดตัวตนผ่านดวงตา ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ราหุลสังยุต ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำเอาจักขุสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรแรกแห่งปฐมวรรคในราหุลสังยุตมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง การมาถึงของราหุลสังยุตนี้ นับเป็นการเปิดศักราชใหม่ แห่งการแสดงธรรม หลังจากที่เราได้พิจารณาถึงภัยภายนอกอันร้ายกาจ คือลาภสักการะมาโดยตลอด บัดนี้ พระผู้มีพระภาคกำลังจะทรงนำพาเราเข้าสู่สมรภูมิภายในอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านบทสนทนาอันลึกซึ้ง ระหว่างพระองค์ผู้เป็นพระบรมศาสดา กับท่านพระราหุล ผู้เป็นพระโอรสหนึ่งเดียว และเป็นพุทธสาวก ผู้เลิศด้วยความเป็นผู้ใคร่ในการศึกษา เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คือ จักขุสูตร คำว่าจักขุแปลว่าดวงตา พระสูตรนี้จึงเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องดวงตาเป็นหลัก แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการพิจารณาอายตนะภายในทั้งหกประการ สำหรับคำสำคัญในเนื้อหาที่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษได้แก่ หนึ่ง เอโกวูปะกัตโถ อัปปมัตโต อาตาปี ปหิตัตโต คือคุณสมบัติห้าประการของผู้ปฏิบัติ ที่ท่านพระราหุลปรารถนา คือ เป็นผู้เดี่ยว หลีกเร้น ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส และมีตนส่งไปแล้วสู่พระนิพพาน แสดงถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในการปฏิบัติ สอง เอตังมะมะ เอโสหมัสสมิ เอโสเมอัตตา คือการยึดมั่นสามระดับที่เป็นรากเหง้าของทุกข์ทั้งปวง ได้แก่ นั่นของเราด้วยอำนาจตัณหา นั่นเป็นเราด้วยอำนาจมานะ และนั่นเป็นตัวตนของเราด้วยอำนาจทิฏฐิ หัวใจของพระสูตรนี้คือการเสนอกระบวนการวิปัสสนา ในรูปแบบที่กระชับและตรงไปตรงมาที่สุด ผ่านการสนทนาถามตอบ เพื่อชี้ให้เห็นว่า หนทางสู่ความหลุดพ้นนั้น เริ่มต้นจากการพิจารณาสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด คือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจของเรานี้เอง ให้เห็นตามความเป็นจริงด้วยไตรลักษณ์ เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระเชตวันมหาวิหาร เขตพระนครสาวัตถี ในวาระนั้น ท่านพระราหุลได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลด้วยความนอบน้อมว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคได้โปรดแสดงธรรมแก่พระข้าพระองค์โดยย่อเถิด ซึ่งธรรมที่พระข้าพระองค์ได้สดับแล้ว จะเป็นเหตุให้พระข้าพระองค์หลีกเร้นออกไปปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังต่อไป เมื่อได้สดับคำทูลขออันเปี่ยมด้วยฉันทะของพระโอรสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงมิได้ทรงแสดงธรรมยืดยาว แต่กลับทรงเริ่มต้นด้วยคำถามที่เฉียบคมว่า ดูกระราหุล เธอจะสำคัญข้อนั้นเป็นไฉนจักขุคือดวงตา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ท่านพระราหุลทูลตอบว่า ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ พระศาสดาตรัสถามต่อว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า ท่านพระราหุลทูลตอบว่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า จากนั้นพระศาสดาจึงทรงชี้ขาดลงไปว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ควรแล้วหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ท่านพระราหุลจึงทูลตอบว่า ไม่ควรเลยพระเจ้าข้า จากนั้นพระพุทธองค์จึงทรงใช้กระบวนการถามตอบแบบเดียวกันนี้ กับอายตนะภายในที่เหลืออีกห้าอย่าง คือ โสตะ คือหู คานะ คือจมูก ชิวหา คือลิ้น กายะ คือกาย และมโน คือใจ จนครบถ้วน จากนั้นจึงทรงสรุปผลแห่งการพิจารณาว่า เมื่ออริยสาวกได้เห็นความจริงเช่นนี้แล้ว ย่อมเกิดความเบื่อหน่าย คือ นิพพิทันติ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด คือ วิรัชชันติ เพราะคลายกำหนัด จิตย่อมหลุดพ้น คือวิมุตจันติ และมีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว พระอรรถกถาจารย์ ซึ่งได้ช่วยไขความในที่ซ่อนอยู่ในพระสูตรนี้ให้กระจ่างขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การอธิบายการยึดมั่นสามระดับว่า นั่นของเรา คือการยึดด้วยอำนาจของตัณหา นั่นเป็นเรา คือการยึดด้วยอำนาจมานะ และนั่นเป็นตัวตนของเรา คือการยึดด้วยอำนาจทิฏฐิ คำอธิบายนี้เปรียบเสมือนการมอบมีดผ่าตัดทางปัญญาให้เราเห็นว่า การมองสิ่งต่างๆว่าเป็นตัวกูของกูนั้น มีรากมาจากกิเลสทั้งสามตัวนี้เอง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง คำขอของผู้เคร่งธรรม ท่าทีของท่านพระราหุลเป็นแบบอย่างอันดีเลิศของผู้ศึกษาธรรม ท่านไม่ได้ทูลขอพรหรือฤทธเดช แต่ทูลขอธรรมะโดยย่อเพื่อนำไปเป็นหัวข้อกรรมฐานสำหรับการปฏิบัติอย่างจริงจัง นี่คือทัศนคติที่ถูกต้องของผู้ที่มุ่งหวังความสิ้นทุกข์ สอง การผ่าตัดตัวตนสามระดับ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราใช้ปัญญาพิจารณาอายตนะทั้งหก เพื่อถอดถอนความยึดมั่นทั้งสามระดับ คือถอนความอยากตัณหา ด้วยการเห็นว่ามันไม่น่ายินดี ถอนความสำคัญตน มานะ ด้วยการเห็นว่ามันไม่ใช่เรา และถอนความเห็นผิดว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่เที่ยงแท้ของเรา สาม เส้นทางแห่งปัญญา นิพพิทา วิราคะ วิมุตติ พระสูตรนี้ได้สรุปเส้นทางแห่งการหลุดพ้นสายปัญญาไว้อย่างชัดเจนคือ เมื่อเห็นตามจริงด้วยไตรลักษณ์แล้ว จะเกิดความเบื่อหน่าย ซึ่งไม่ใช่ความซึมเศร้า แต่เป็นความคลายจากความหลงไหล เมื่อความหลงไหลจางไป จิตย่อมคลายกำหนัด และเมื่อจิตเป็นอิสระจากความกำหนัดยินดีแล้ว ก็ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงในที่สุด ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร